สวัสดีค่ะ กำลังเดินทางนะคะ กำลังเดินทางไปโคราชค่ะ ข้างหลังเต็มเลยของ พอดีพรุ่งนี้ หยุดร้าน ก็เลยถือโอกาสออกเที่ยวนิดนึง ให้ผ่อนคลายนะคะ นี่นะโอ้ยคนนี้ใส่เสื้อกล้าม อันนี้นักอันนี้มาเฟียเลย
มาเฟีย
ชอบใส่เสื้อกล้าม กำลังเดินทางไปนะคะถึงโคโคราชประมาณกี่โมงคะ สองทุ่มไหม
ชั่วโมง ไม่ถึงหรอก
นี่อยู่อ่าสระบุรีออกมามาเยอะแล้ว
เออ
อยู่สระบุรี เดี๋ยวเจอกันที่โคราชนะคะ เลยแต่ว่าขาเข้าขาเข้าจะรถติดนะคะเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ไงก็ คนก็จะจะเดินทางกลับ กลับเข้าไปทำงานกลับเข้าไปกรุงเทพ อ่าตอนนี้อยู่สระบุรีแถวโรงปูน ปูนอินทรี ค่ะเดี๋ยวเจอกันที่โคราชนะคะน่าจะถึงมืดๆเพื่อละค่ะ วิ่งเร็วไม่ได้เลยค่ะฝนตก มาถึงไอ้เขตโคราชแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงจุดหมาย ฝนตก ถึงโคราชซาหน่อยนะคะ ฝนตกกรุงเทพฝนไม่ตก มามาจะเข้ามาเขตโคราชฝนตกเสยเลยโอ้ฟ้าแมพ <laughs> ฟ้า เป็นเลยถึงโคราชแล้วค่ะ ในพี่สาวคนสวย คืนนี้จะนอนบ้านนี้บ้าน <laughs> พี่ปุ้ย พี่ปุ้ยค่ะมองหน่อยบายบายหน่อยค่ะ <laughs> อันนี้พี่เค ถึงแล้ว
ยกแก้วอยู่เนี่ย
เออไม่เอา ออกสื่อ เอาเดี๋ยวจะไปนอนบ้านพี่สาวนั่นนะ
ออกคืนออกคืนก็ตัดต่อ
อารมณ์เนี่ย
อารมณ์นั้น
อยู่ร้านอาหารตามสั่ง
น่าดูเลยออกกำลังกาย
ก็ห่างๆบ้างนะบางทีว่าบางทีก็หนักที
ค่ะร้านอาหารตามสั่งโค โคราชอร่อยที่สุด ร้านเจนางข้างๆโรงงานไอ โรงงานซีพีใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ถึงโคราชเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมากินข้าวเย็น ที่ร้านเจนางนะคะร้านอาหารตามสั่งที่โคราช ฝนตกปล่อยๆข้างนอก ฝนตกตลอดทางเลยตั้งแต่กลางดงมา กับข้าวเยอะแยะเลยนะ
จริงเลย
อันนี้ข้าวผัด
ได้มานั่งก่อนแล้วเลย ไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ
อากาศเย็น รถเราอยู่โน่นไอพีเค ผัดข้าวผัดให้ลูกค้าในลูกค้าเยอะฝนตกก็ลูกค้าเยอะ
ก็ถือว่าดีนะไปติดต่อคล้ายๆว่าพี่ก็บอกว่าเอ้ยอยากจะที่อีสานเนี่ยมาถึงตอนนี้เย็นแล้ว
เป็นยายขายอะไร
พรุ่งนี้ว่าจะไปของ เอ๋ยยังไม่ได้ไปเหมือนกันเนี่ยว่าจะไปที่
ค่ะตรงนี้จะเป็นขาย
ไปทางทาง
ลูกค้าเยอะ
แก่น แล้วก็ไปจังหวัดเลยทางเหนือมากกว่าเพราะตอนนั้น
ตู้เติมเงิน อากาศดีค่ะแถวต่างจังหวัด นี่นั่งกินข้าว
เหนื่อยหลายวันอ่ะเพราะช่วงนี้ลูกน้องก็คือเข้ามาไม่ได้ไง แต่ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่ม
สนามกีฬากับพี่สาว พี่เคพี่พี่ชายเราบอกให้มาดูว่ามันสวยแต่ว่าฝนตกอะตกน้องน้องเปียกก็เนี่ย
จะล้มปากแตกก็แบบว่าด้วยเนี่ย
เออถนนก็ไม่ดี เช้าแล้วนะคะที่โคราชนะคะอันนี้บรรยากาศ อากาศเย็นมากเมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้ง คืนเลย เป็นร้อนดูมัน มันดื้อจริงๆมันกระโดดเอากระโดดเอาเจ็บจังเลย ตัวใหญ่ มือ ไปไปเล่นวันนี้อื่นไป เร็ว มือ มาก็เจอตัวนี้แล้วค่ะตัวนี้จะต้อนรับก่อน จะต้อน จะต้อนรับก่อนเจ้าของบ้าน เมื่อคืนนี้ไม่เห็นเลยสิเมื่อคืนนี้ฝนตก ไปไปกินข้าวไป ไป ไป ตัวใหญ่โอ้กระโดดเกือบล้มเลย โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ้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 ต้องระวังมันนะคะ โอ้ยมันเบียดเนี่ย โอ้ยเจ็บ เบื่อ พอใจยัง ฮะ เดี๋ยวมันเบียดมันต้อนรับเดี๋ยวอีกสักพักนึงมันก็เบื่อ โอ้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  ว้ายโอ้ย ไม่แปรงฟันเลย ไปแปรงฟันไป หืม โอ้ย ดูมัน บรรยากาศตอนเช้าที่โคราช
ดื้อเหรอ
สวย อันนี้บ้านพี่สาวพี่ชาย
เดี๋ยวนี้ได้ไหม <coughs> ลุกขึ้น
ดูบรรยากาศเย็น
นะ
อากาศเย็นค่ะ
โอ้หนักเวอร์
หนักนะ
โอ้
<laughs> นี่มีต้นมะละกอด้วย เย็นอากาศเย็นโอ้ เน่าหมดมันตั้งแต่ไม่ดูแลเลย นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้า ข้างนู้นจะเป็นทุ่งนาแต่ว่า ยังข้าวยังไม่ขึ้นเลยนู่นนะคะ สวยไหมคะบรรยากาศกลางอากาศดีมากเลย ที่โคราชตอนเช้า เมื่อคืนเนี่ยมาฝนตก อ๋อมันออกดอกต้นอะไรอะนะ ลำใหญ่อะ มีลูกละ นี่นะคะรอบบ้านแล้วก็ตรงนั้น อ๋อตัวนี้รถเก่าอะเขา ก็ดี ก็ดีมากเลยค่ะ ก็งานทุ่งนา ไก่ชนด้วยค่ะ นี่มีหนองนะ อากาศดีมาก พาไปทุ่งนามีหนองน้ำ อากาศเย็นจัง มีบ้านพี่สาวพี่ชาย ตัวนี้น่านั่งมาก บรรยากาศดีค่ะเมื่อคืนนี้ฝนตกนะ อ่ามาฮอดแถวอันฝนตกตกตลอดเลย นี่พ่อนี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้พ่อกำลังจะไป
มากันมาไหนมาแต่เมื่อคืนเหรอ
นี่
ใช่ค่ะ
วะ
อืม
วะดู
เอาเอา
ฝนตกเมื่อวาน
ตกค่ะ
เมื่อคืนเออ
ตกตั้งแต่กลางดงมาเลยจนมาถึงนี่
เหรอ โอ้
ก็เลยค่อยๆมาไม่ไม่กลับแล้ว
เออ
เออมันมีผ้านี่นะเบ้อเอ้ยอันนี้เจ้าที่เจ้าที่เจ้าที่
เออนี่แหละ
ถ้าเราได้มีใครเล่นด้วยกันเนี่ยไม่หยุดหรอก
ไม่หยุดเลย
เล่น เงี้ยแหละโอ้โห
เนี่ยมันจะชอบเล่นน่ะมันตัวใหญ่นะเราก็กลัวนะกลัวล้มเรากระโดดใส่นะนะ
นี่แหกเกาะหลังนี่
โอ้ยแรงเราสู้ไม่ได้หรอก
เนี่ย
มันแรงเยอะ
แรงเยอะบรรยากาศอากาศดีมากตื่นเช้ามาเพราะเมื่อคืนในฝนตก
บางทีเรายืนเผลอๆเนี่ยมันนึกอยากเล่นแต่มันโดดเราเนี่ยโอ้โห
เห็นรถ
ดูมัน
เอ้ยรถไปเริ่ม
ดูมันเลยนะดูมันมันเล่นจริงๆนะมันโดดกระโดดกระโดด
แล้วเล่นไม่เลิกด้วย
ใช่มัน เล่นเจ็บเลยนะดีนะเล็บไม่ยาว
ต้องต้องทำเหมือนว่าเหมือนว่าจะแพ้มันบ้างอะไรเงี้ย
ดูมัน <laughs> เจ้าที่นะคะใครมาไม่ได้แล้วบ้านนี้ <laughs> ต้องเจอตัวนี้ต้องเจอนี่ก่อนไอ้บื้อกัน แค่หมาวิ่งหาเขาก็ไม่กล้าเข้ามาแล้วบ้านหลังนี้ <laughs> มันดีไม่ดีไม่รู้ <laughs> ดูมันทีละ มันจะไม่ยอมเลิกนะต้องเล่นกับมันนะนะ บรรยากาศอากาศดีมากเลยค่ะเนี่ย
ไอ้รถเวเลอร์ปัญญาอ่อน
<laughs>
มาเลยมา
เป็นทุ่งนาข้างๆจะเป็นทุ่งนามาเลย
มามาหาพ่อเลยมา
บรรยากาศดีค่ะเออมันไปนู่นละ <laughs> ดูพ่อแกล้งมัน <laughs> นี่พ่อก็จะไปขายของไปเปิดร้าน เอาขายอ่า ขายปิ้ง
เรามาแล้วเลย
เป็ด มันเลิกละ
ดื้อ
<laughs> ดูไก่ชีวิตนะ ดูมัน ดื้อจริงนะเหมือนเด็กน้อยดื้อนะอย่าเขา อ่ามันไปละ มันได้ผ้าแล้วมันไปละ ดื้อ ทำลายเต็มมือหมดละ ไปดูแม่ทำอะไรกิน โอ้ไก่โอ้เยอะเลยสวัสดีค่ะแม่ มาเมื่อคืนแน่นอนแล้ว <laughs> ทอดเนื้อ เดี๋ยวแม่วันนี้แม่จะไปไหนขายของ ขายไหมคะวันนี้ ปิ้งอะไรปิ้งเป็ดนะ แม่แม่ทำกับข้าวแต่เช้า
คนละคน คนละคน
นี่ไก่ชนเจ้าของบ้านของพี่ชายดูสิเลย เยอะมาก ที่นี่ก็มีไก่ชน ดูมันขัน เยอะมากนะเป็นน้องน้ำ เห็นไหมคะ ไก่ชนนะคะเลี้ยงตีเลี้ยงขาย เนี่ยพ่อมันถูกไว้นะ <laughs> อันตรายอ่ะเจ็บหมดเลยอ่ะออกจากบ้านไม่ได้ออกมามันวิ่งหาอ้าวผูกเลยอ้าวอยู่กับที่เลย เด็กดื้อดื้อจริงๆเลยซนจริงๆ <laughs>